สวัสดีครับ ผมอาจารย์นัทนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานนะครับ เว็บไซต์ thaimooc dot org นะครับ หรือว่า thaimooc นั่นเองนะครับนะครับ ขั้นแรกนะครับให้ทุกๆท่านนะครับเข้ามาที่เว็บไซต์นะครับ แอล เอ็ม เอส ดอท thaimooc dot org นะครับนี่ครับตรงนี้ครับตามนี้เลยนะครับนะครับ นี่ครับ แอล เอ็ม เอส จุด thaimooc dot org นะครับ หลังจากนั้นก็ enter ครับ แล้วก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์เนี่ย เราจะเห็นหน้านี้นะครับ เราก็จะเห็นปุ่มลงทะเบียนกับปุ่มเข้าสู่ระบบนะครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยเข้ามาใช้งานในเว็บไซต์นี้นะครับ ให้ทุกท่านนะครับ ลงทะเบียนก่อนนะครับ โดยที่คลิกที่ปุ่มลงทะเบียนครับ กดได้เลยครับ ในวันนี้นะครับ ผมจะแนะนำการลงทะเบียนเพื่อเข้าใช้งานเว็บไซต์ thaimooc dot org นะครับ สอง วิธีนะครับ ก็คือ หนึ่ง การลงทะเบียนผ่านด้วยอีเมลนะครับ กับ สอง การลงทะเบียนผ่าน LINE นะครับ โอเคนะครับ อย่างแรกนะครับ ผมจะแนะนำเรื่องของการลงทะเบียนใน thaimooc นะครับ โดยใช้อีเมลก่อนนะครับ เมื่อทุกท่านเข้าสู่หน้านี้แล้วนะครับ ให้ทุกท่านคลิกที่ปุ่มสมัครสมาชิกข้างล่างนี้นะครับ กดที่คำว่าสมัครสมาชิกครับ กดเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ทุกท่านกรอกชื่อนะครับ กรอกนามสกุล แล้วก็เพศ กรอกข้อมูลทุกๆอย่างนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ตามความจริงนะครับ เมื่อทุกท่านทำการกรอกข้อมูลหมดแล้วนะครับ นะครับ ให้ทุกท่านมาดูตรงนี้ครับ ตรงชื่อผู้ใช้นะครับ กับรหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ชื่อผู้ใช้เนี่ยก็คือ username นะครับ คือเป็นชื่อที่เราจะใช้ในการเข้าสู่ระบบในการเรียนนะครับ ให้ทุกท่านกำหนดเป็นอะไรก็ได้ครับ ตาม ตามที่ทุกท่านจำได้นะครับ ส่วนรหัสผ่านเนี่ย ก็เป็นรหัสผ่านที่จะใช้เข้าในการเรียนนะครับ ให้ทุกท่านพิมพ์ให้ตรงกันทั้งสองช่องนะครับ ทั้งรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับ แล้วทุกท่านต้องจำให้ได้นะครับ ห้ามลืมเด็ดขาดนะครับ หลังจากนั้นกดสมัครได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับจะเข้าสู่หน้านี้นะครับ ให้ทุกท่านอ่านนะครับ ข้อกำหนดและเงื่อนไขของการใช้งานนะครับ หลังจากนั้นก็กดคำว่ายอมรับได้เลยครับ ครับ เมื่อเข้าสู่หน้านี้นะครับ ทุกท่านจะต้องทำการเข้าไปในอีเมลส่วนตัวนะครับ เพื่อทำการยืนยันอีเมลก่อนนะครับ ถึงจะสามารถเปิดใช้ระบบแล้วก็เข้าเรียนได้นะครับ ซึ่งขั้นตอนในการยืนยันอีเมลเนี่ย เดี๋ยวผมจะแนะนำไว้ในท้ายคลิปนะครับ การสมัครนะครับ หรือว่าการลงทะเบียนเว็บไซต์ thaimooc dot org นะครับ ผ่าน LINE นะครับ วิธีการก็คืออย่างแรกนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ มาดูที่ช่องนี้เลยครับ ตรงช่องที่เขียนว่าเข้าใช้ด้วยบัญชีนะครับ ให้ทุกท่านเลือกคำว่า LINE นะครับ กดเข้าไปนะครับ ทุกท่านสามารถนะครับลงทะเบียนได้สองแบบ เข้าใช้ได้สองแบบนะครับ ก็คือ หนึ่ง สามารถ มีอีเมลของ LINE แล้วก็รหัสผ่านของ LINE ได้นะครับ แต่ทุกวันนี้นะครับสะดวกกว่านั้นนะครับ แนะนำว่าใช้เป็น คิว อาร์ Code นะครับ แน่นอนครับ ให้กดที่คำว่าเข้าสู่ระบบด้วย คิว อาร์ Code ครับ กดเข้าไปครับ เมื่อกดเข้ามานะครับ ทุกท่านจะเห็น คิว อาร์ Code แสดงอยู่ที่หน้าจอนะครับ ให้ทุกท่านนะครับนำเอาโทรศัพท์มือถือของทุกท่านนะครับ เข้า LINE แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเรานำโทรศัพท์มือถือของเรามาสแกน คิว อาร์ Code แล้วนะครับ ระบบนะครับจะถามถึงรหัสยืนยันของเรานะครับ ซึ่งรหัสเนี่ยก็เอาได้จากหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเราเลยครับนำรหัสนี้นะครับไปกรอกใส่โทรศัพท์มือถือของเราได้เลยครับ หลังจากที่เราทำการยืนยันตัวตนบนโทรศัพท์มือถือเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับนะครับ ให้ทุกท่านนะครับกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ ตรงชื่อผู้ใช้เนี่ยครับทุกท่านสามารถ เอ่อเอาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อะไรก็ได้นะครับ ที่ทุกท่านจำได้นะครับ ส่วนช่องอีเมลนะครับ ชื่อแล้วก็นามสกุลนะครับ ให้ทุกท่านกรอกตามความจริงนะครับ เมื่อทุกท่านทำการกรอกเรียบร้อยแล้วนะครับให้ทุกท่านกดยืนยันได้เลยครับ เมื่อทุกท่านทำการยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเข้าสู่หน้าข้อกำหนดแล้วก็เงื่อนไขการใช้งานนะครับ ให้ทุกท่านอ่านนะครับ อย่างละเอียดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ทุกท่านกดคำว่ายอมรับนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะเข้าสู่ในหน้านี้นะครับ ระบบจะบอกว่าให้เราทำการยืนยันอีเมลก่อนนะครับ ครับ เมื่อเราเข้ามาในอีเมลส่วนตัวของเรานะครับ เราจะเห็นตรงนี้ครับ จะเห็นอีเมลจาก thaimooc มานะครับ นะครับ คือตัวนี้ให้เราคลิกเข้าไปเลยนะครับคำว่ายืนยันอีเมลนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะมีเขียนว่าลิงก์สำหรับเชื่อมยืนยันอีเมลนะครับ ให้ท่านคลิกเลยครับผม แล้วรอสักครู่ครับ เมื่อถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับ การลงทะเบียนของทุกท่านนะครับ ก็จะเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยครับ สามารถเข้าใช้งานเพื่อเข้าไปเรียนได้เลยครับผม เดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ